สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่สาทาโร่หรือสาวไพ่ยิปซีนะคะสำหรับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวง ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะคะ ครึ่งเดือนหลัง เดือนกรกฎาคม 2563 นะคะ ซึ่งชาวราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ชาวราศีตุล ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้าง โดยจะดูในส่วนของ คนโสด คนมีคนคุย สถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ เราจะดูในส่วนของครึ่งเดือนหลังนะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ การทำนายดวงอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูอย่างมีสตินะคะ อย่างงมงาย อันไหนที่นำไปปรับใช้ได้ก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิต เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ชาวราศีตุลคนโสดก่อนนะคะ ในคนโสดไพ่ใบแรกคุณได้ Nine of Swords 9 ดาบ ได้ 7 ดาบ 9 ดาบ 7 ดาบ ได้ King of Swords นะคะ 9 ดาบ 7 ดาบ King of Swords แล้วก็ Six of Pentacles นะคะ Page of Swords นะคะ สี่เหรียญ สามไม้เท้า The Chariot นะคะ Chariot The Magician นะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาปาฏิหาริย์เข้ามานะ 10 ไม้เท้า แล้วก็ 7 ถ้วยค่ะ ในคนโสดนะ ในคนโสดชาวราศีตุลนะ เดี๋ยวขยับนิดนึงค่ะ คนโสดชาวราศีตุลนะคะ คุณได้ไพ่9ไม้เท้า 9 ดาบกับ 7 ดาบ แสดงว่าคุณคิดเยอะวิตกกังวล เครียดนะคะ ในส่วนของเรื่องของการมีคู่นะ คุณก็เลยเหมือนยังโสดอยู่ นะคะ ชาวราศีตุลหรือว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาโกหกหลอกลวงในความสัมพันธ์นะ คุณก็เลยยังอยู่เป็นโสดอยู่นะ ตัวคุณน่ะ ก็สามารถ ผ่านอุปสรรคปัญหามาได้นะคะ แล้วคุณเป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตานะคะ เป็นคนที่ชอบให้คนอื่น ถ้ารักใครรักจริงนะคะ รักใครรักจริงแล้วก็ให้คนอื่น อาจจะให้มากกว่าตัวเองด้วยซ้ำนะคะ เป็นคนที่รู้จักให้นะ ที่ผ่านมาคุณก็เลยเหมือน ปัญหาของคุณคือคุณให้ นะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ตรงนะคะคุณเป็นคนที่ตรง คุณไม่เป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้ นะคะ เป็นคนต่อสู้ปัญหาอุปสรรคและที่สำคัญคุณเป็นคนที่ หวงแหนชีวิตโสด ณ ตอนนี้ คุณหวงแหนความโสดนะคะ แต่ว่า คุณสามารถที่จะไปมีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาหาคุณนะ ชาริออตอาจจะเป็นคน เดินคนที่ อาจจะพบตอนเดินทางหรือคนอยู่ห่างไกลหรือคน ชาวต่างชาติก็ได้ คนที่จะเข้ามานะ แต่มีไพ่เมจิเชียนขึ้นมา เมจิเชียนนี่ก็คือคุณอาจจะพบคู่ช้าแต่งงานช้านะคะ เพราะที่ผ่านมามันหนักมันเหนื่อยนะคะ หนักมันเหนื่อยไม่อยากมีคู่อยากอยู่คนเดียว คุณก็เลยยังอยู่เป็นโสดนะ โสดแบบมีความสุข ในไพ่7ถ้วยเห็นไหมคะ ตัวเลือกคุณเยอะนะ แต่คุณเหมือนยัง ไม่ตัดสินใจ ยังไม่ตัดสินใจ ยังอยากอยู่เป็นโสดอยู่ มาดูไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีตุลครึ่งเดือนหลังนี้นะ คุณยังอยากอยู่เป็นโสดอยู่ อาจจะยังไม่อยาก คบกับใครจริงจังนะคะ มาดูไพ่อยากบอกอะไร ไพ่บอกว่าให้คุณเวลาจะทำให้คุณรู้ว่าจะต้องทำยังไง แล้วคุณจะเจอรักแท้ แล้วก็เป็นรักที่เริ่มต้นรักแบบ เป็นการเริ่มต้นความรักที่ดีนะคะ อันนี้นะ คุณจะเจอรักแท้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่เจอนะคะ คนโสด มาดูไพ่อยากแนะนำอะไร ในคนโสดชาวราศีตุลนะ ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้าง ไพ่บอกว่า Five of Action คือณตอนนี้เนี่ย เขาบอกคุณรู้ว่าคุณควรจะทำอย่างไร จะเปลี่ยนยังไง หรือจะทำตัวเองยังไงให้รู้สึกแบบว่า อยู่ได้ด้วยตัวเองอะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าสิ่งที่คุณทำก็คือ คุณไม่ค่อยจะ ขวนขวายหาหรือใฝ่หา ของเรื่องของการมีคู่ เพราะคุณคิดว่า คุณอยู่คนเดียวก็ได้ คุณก็เลยยังนิ่งๆอยู่ เขาบอกว่าให้พยายาม พยายาม พยายามออก action บ้างนะคะ แล้วคุณจะเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ หรือว่าคุณจะเจอเนื้อคู่ของคุณนั่นเองนะคะ คนโสด โอเคจ้าจบค่ะ สำหรับคนโสดชาวราศีตุลนะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ คนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นะคะ มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจนนะคะ มาดูซิว่า เกิดอะไรขึ้น โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ค่ะ คนมีคนคุยนะคะ ไพ่ใบแรกคุณได้ Nine of Cups เห็นไหมคะ คุณและเขา ไม่คุณก็เขาแหละ มอบความรู้สึกดีๆให้กันอยู่ แต่แฮงแมน แสดงว่าตัวคุณ อาจจะสลับกันได้นะ ยังมีพันธะภาระผูกพันนะคะ สามเหรียญเขาก็พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ คู่ของคุณนะ เขาก็เป็นคนที่จิตใจดี แล้วก็สตริงเป็นคนที่จิตใจดีอดทน รอนะคะ อาจจะรอคุณ มาคู่กัน แล้วก็ความสัมพันธ์ของพวกคุณก็คือ ชิลๆสบายๆ เป็นตัวของตัวเอง คุณได้ไพ่ใน Temperance นะ เดี๋ยวก็มีการเปลี่ยนแปลง คือจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงได้ไพ่ Temperance ขึ้นมา แล้วก็ได้ไพ่ Six of Cups เห็นไหมคะ อาจจะเป็นคนเก่าคนเดิมที่คุณคุยอยู่นี่แหละ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะคะ ได้ไพ่ Hermit ขึ้นมา มีไพ่พระขึ้นมาด้วยนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมีไพ่พระขึ้นมา แล้วก็มีไพ่ Six of Swords เวลานะคะ เวลา ในไพ่หนึ่งดาบปัญหาและอุปสรรคทุกอย่างเข้ามา คุณสามารถที่จะแก้ไขได้ แสดงว่านะคะ มาดูกัน คนมีคนคุยนะคะ มีคนเข้ามามอบความรักความรู้สึกให้คุณ หรือตัวคุณเป็นคนที่ Nine of Cups มอบความรักความรู้สึกให้เขา แต่ตัวคุณอาจจะมีพันธะนะคะไพ่ The Hangman ขึ้น มีพันธะมีภาระอยู่นะคะ แต่เขาพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ ได้ไพ่สามเหรียญขึ้นมา คู่ของคุณเขาพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ แล้วก็ อดทนรอคุณ นะ มีปัญหาอะไรเขาก็จะยืนอยู่ข้างคุณอะช่วยเหลือคุณต่อสู้ฟันฝ่าไปด้วยกันนะคะ อดทนรอนะคะ เพราะว่า ความสัมพันธ์ของพวกคุณมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ แต่ก็ยังชิลๆนะ มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างจะเยอะนะคะ ทั้งคู่เลยนะ มีความคิดเป็นของตัวเอง มีความ ยังชิลๆ ยังแบบ รักอิสระ เพราะได้ไพ่เดอะฟูลขึ้น ยังรักอิสระในมุมของตัวเอง มีมุมของตัวเองนะ ต่างคนต่างมีมุมของตัวเอง แต่ว่าปัญหาจะได้รับการแก้ไขนะคะ ก็คือจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นระหว่างคู่ของคุณนะ ได้ไพ่6ถ้วยด้วย 6ถ้วยเนี่ย นะคะ เปลี่ยนแปลงระหว่างคู่ของคุณ คู่ที่คุณคบกันอยู่นี่แหละนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง แต่เปลี่ยนแปลงยังไง ก็คือเวลา จะช่วยเยียวยา เวลาจะช่วยให้อะไรดีขึ้น เวลาจะช่วยในการเปลี่ยนแปลงนะคะ คือคู่ของคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ได้เริ่มต้น แต่การเริ่มต้นก็คือปัญหาและอุปสรรคที่พวกคุณเจออยู่ คุณจะต้องช่วยกัน นะคะ ช่วยกัน ต่อสู้ปัญหาและก็อุปสรรค คุณถึงจะได้เริ่มต้นครอบครัว เริ่มต้นที่จะมีความรัก เริ่มต้นที่ความสัมพันธ์ของคุณที่จะไปได้นะคะ มาดู ซิว่ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไง นะ สถานะของพวกคุณจะเปลี่ยนยังไง เพราะว่ามีไพ่ Temperance ขึ้น มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเขาเปิดให้เพิ่ม3ใบนะคะ ว่าช่วงนี้คุณยุ่งเรื่องงาน คุณยุ่งเรื่องงาน แล้วก็คุณยัง ที่เปลี่ยนแปลงรู้แล้ว คุณยังยุ่งเรื่องงาน ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องงาน แล้วก็คุณก็ มีปัญหากับผู้ใหญ่ อยู่นะคะ ผู้ใหญ่อาจจะยังไม่ยอมรับ นะคะ เห็นไหมคะ ได้ไพ่ King of Swords ยังมีปัญหากับผู้ใหญ่อยู่นะคะ คุณก็เลยเหมือน เหมือนยังสถานะมันก็เลยยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่ถ้าคุณผ่านระยะเวลาจะช่วยให้คุณดีขึ้นนะ คุณทั้งคู่เลยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มให้ ไพ่อยากแนะนำว่าอะไร ในคนมีคนคุยนะคะ สถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่อยากบอกอยากแนะนำว่าอะไรบ้าง ไพ่นางฟ้า เขาบอกเวลา จริงๆ โอ้ คุณจะได้แต่งงานกันอยู่นะ คุณจะได้ครองคู่กันอยู่ เห็นไหมว่า worth waiting for นะคะ ก็คือเวลามันจะช่วยทำให้อะไรดีขึ้น แล้วก็ชีวิตความรักก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ pay attention to red flag นะคะ แล้วก็ อาการสิ่งที่ตามมานะคะ เขาบอกว่าให้คุณน่ะ พยายามทำนะคะ ทำความ อาจจะการ ทำความดีหรือ ทำให้ผู้ใหญ่เห็นใจอะ ทำให้มันต่อเนื่องนะคะ ต่อเนื่องแล้วก็คุณจะได้แต่งงาน wedding นะคะ โอเค เดี๋ยวไพ่อยากแนะนำอะไร เปิดให้เพิ่มอีกใบหนึ่งนะคะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร เนาะ อยากเตือนอะไรหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าเวลาแล้วก็ความสม่ำเสมอ ความต่อเนื่องจะทำให้คุณชนะใจผู้ใหญ่ได้ นะคะ โอเค ไพ่บอกว่า Six of Action นะคะ ก็คือให้คุณน่ะ สิ่งที่ทำให้คุณน่ะเป็นประสบการณ์อะไรก็ตามที่เป็นประสบการณ์ทำให้เข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็ให้คุณวางแผนเพื่อที่จะประสบผลสำเร็จ ประสบความสำเร็จ วางแผนในการให้ในการ หยิบยื่นนะคะ หยิบยื่นสิ่งที่ดีๆนะคะ สิ่งที่ดีๆให้แก่คนรอบข้างนะคะ แก่คนรอบข้างแล้วคนรอบข้างก็จะเซเยสกับคุณนะคะ ก็คือพยายาม ทำให้เขาเห็นว่าคุณจริงใจต่อกัน คุณรักกันจริงๆนะคะ แล้วคนรอบข้างเห็นนะคะ เขาก็จะเซเยสหมายถึงตอบตกลงกับคุณนะคะ โอเค จบค่ะสำหรับ คนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดี๋ยวมันก็ชัดเจนนะคะ ก็สู้ๆนะคะ ต่อไปมาดูคนมีคู่ชาวราศีตุลในครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับให้นิดหนึ่งนะ คนมีคู่ชาวราศีตุลนะคะ คนมีคู่อาจจะหมายถึงคนที่แต่งงานกันแล้วอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เดี๋ยวมาดูกัน ในคนมีคู่นะ คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ไพ่ใบแรกของคุณที่ได้นะ อ้าว ได้ไพ่ใบเดิม Knight of Cups เหมือนคน มีคนคุยเลยนะคะ คุณมอบความรู้สึกดีๆให้คู่ของคุณนะคะ เห็นไหม ได้ไพ่สองไม้เท้านะคะ เดินไปด้วยกันได้ เคียงคู่กันได้นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Seven of Wands 7ไม้เท้า 7ไม้เท้าต่อสู้ปัญหาอุปสรรคหรือว่า ขยัน ได้ King of Cups นะคะ มีใจเด็ดเดี่ยวมั่นคง King of Cups นะคะ มั่นคงในความรัก ได้ไพ่ Empress คุณมีความสุขดี ความรู้สึกได้ไพ่ Empress คุณมีความสุขดีนะคะ ได้ไพ่ The Lover คุณก็รักกันดีนะ รักกันดีมีความสุข แฮปปี้ นะคะ ได้ Ten of Swords ขึ้นมา 10 ไม้ 10 ดาบนะคะ 10 ดาบ ได้ไพ่ 9 เหรียญ 10 ดาบกับ 9 เหรียญนะคะ 10 ดาบกับ 9 เหรียญขึ้นมา ไพ่ The Sun ว้าว ชาวราศีตุลไพ่ The Sun ด้วย นะคะ ได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ จริงๆคุณได้ไพ่ดีนะ ปัญหาอุปสรรคมีไว้ให้แก้นะคะ บางทีบางอย่างอาจจะไม่เข้าใจกัน พูดไม่เข้าหูกันนะคะ แล้วก็ได้ไพ่8ไม้เท้า คู่ของคุณไปได้นะคะ ไปต่อด้วยกันได้ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มอีกใบหนึ่งนะ ทำไมถึงได้10ดาบขึ้นมานะ ในความสัมพันธ์ของพวกคุณ เพราะว่าไพ่ทุกอย่างดีหมดเลย มันมี10ดาบตรง นี้ได้ไงนะ 10ดาบเกิดจากอะไร อ๋อ เรื่องงานนี่เอง นะคะ หรือเรื่องงานหรือใครบางคนนะคะ แบกรับความรู้สึกมากเกินไป เลยทำให้เหมือนตัวเองรู้สึกถูกหักหลัง โอเค นะคะ ในคนมีคู่นะคะ คุณนะคะ ตัวตนคุณเป็นคนมอบความรู้สึกให้คนรัก คุณมอบความรู้สึกให้ คุณอยากไปต่อด้วยกัน อยากเดินด้วยกัน อยากเคียงคู่กันนะคะ แต่ตัวเขา เอาความรู้สึกตัวเองเป็นใหญ่ รู้ละ อาจจะสลับกันได้นะ ตัวเขาเอาความรู้สึกตัวเองเป็นใหญ่นะคะ คือคิดแบบไหน คิด ทำตามความรู้สึกของตัวเองมากเกินไปนะคะ แต่ถามว่าคุณมีความสุขไหม คุณก็มีความสุข ความสัมพันธ์ของคุณก็เป็นไปด้วยดีนะ ในไพ่ The Empress ในไพ่ The Lover เขาก็ดูเหมือนรักคุณ รักกันดี คุณก็รักกันดีนะ ไพ่ Empress ไพ่ แต่ ในบางมุมคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยเกินไป คุณเป็นคนมอบความรักความรู้สึกให้เขาหรือแบกรับภาระมากเกินไปทำให้คุณรู้สึกเหมือน แบกอยู่คนเดียว รับอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะคะ ในขณะที่เขาแบบชิลๆสบายๆได้ไพ่ใน Nine of Pentacles นะคะ อยู่แบบมีความสุขเหมือนคนโสดอะโสดแบบมีความสุขนะคะ แต่เหมือนคุณแบกรับภาระอยู่คนเดียว คุณก็เลยเหนื่อยนะคะ นี่ไพ่ The Sun ขึ้นแล้วก็ไพ่ Queen of Pentacles ในใครที่ยังไม่มี อยู่ด้วยกันแต่ยังไม่มีลูกนะคะ มีโอกาสมีบุตร มีบริวารนะคะมีโอกาส มีลูกได้ได้ไพ่ Empress ขึ้น หรือบางอย่างนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีตุลในคนมีคู่คุณอาจจะตั้งท้องตั้งครรภ์อยู่ คุณก็เลยรู้สึกนอย อารมณ์ของคนฮอร์โมนของคนท้อง อารมณ์ของคนท้อง คุณอาจจะรู้สึก นอยรู้สึกแบบทำไมฉันต้องมาแบกรับอะไรมากมายขนาดนี้นะคะ ได้ไพ่ Empress ได้ The Sun คุณอาจจะตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะ ในชาวราศีตุลนะคะ ที่คุณ อยู่ แต่คุณก็เลยรู้สึกนอยเฉยๆ แต่คุณคู่ของคุณดีไหมดี ได้ไพ่แปดไม้เท้า ไปด้วยกันได้นะคะ มีความก้าวหน้าในชีวิตคู่ในการครองคู่นะคะ ใครที่ยังไม่มีลูกอาจจะมีลูกได้ ใครที่ อยู่ด้วยกันแล้วไม่ happy เดือนนี้คุณดีนะคะ happy ดี เปิดไพ่ให้3ใบนะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้นะ ไพ่อยากแนะนำอะไรในคนมีคู่นะ ชาวราศีตุลนะ ไพ่บอกว่า <laughs> ไพ่ express your love นะคะ เขาบอกว่าให้คุณทำให้โรแมนติกบ้าง ทำเรื่องโรแมนติกบ้าง หรือไม่ก็ให้โทรหากันบ้าง calling in your soulmate นะคะ คู่ของคุณบางทีเขาก็ได้อยากได้ความรักจากคุณ เพราะว่าคุณเป็นเนื้อคู่กัน soulmate นะ บางทีคุณต้องใส่ใจเขาบ้างนะคะ คือต้องมีความใส่ใจซึ่งกันและกันบ้างนะ คุณถึงจะ มีชีวิตคู่ที่ happy นะคะ จะได้ไม่นอยนะ บางทีบางคนทำแต่งานนะ คู่ของคุณอาจจะทำแต่งานหาแต่เงิน แต่แบบไม่ค่อยใส่ใจนะคะ รักอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจนะคะ ก็ลองหันมาใส่ใจกันดูบ้างนะ จะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มในส่วนของ คนมีคู่นะคะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร ไพ่บอกว่า Four of Swords นะคะ เขาบอกว่าให้ เวลานะคะเวลา ให้เวลาจาก การสื่อสาร จากภายในตัวของคุณสถานการณ์ภายในตัวของคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับคำตอบนะคะก็คือให้คุณ หาเวลาว่าง พักผ่อนบ้างแล้วก็อยู่ด้วยกัน แล้วก็เคลียร์สิ่งที่มันไม่ดีในชีวิตคู่ของคุณออกแล้วก็ให้เยียวยาดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะมันก็จะเติมเต็มชีวิตคู่ของคุณได้นะคะโอเคจบค่ะชาวราศีตุลนะคะ แล้ว ขอให้ชาวราศีตุลนะคะจงมีแต่ความสุขนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ